อ่ะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ ป๋าเหลาเจอเหยียบจมูกแล้วครับนี่ <laughs> นอนเฝ้าข้าวสุกครับ
ขายขาย
เขาไม่จ้างครับเขาไม่จ้างป๋าเหลาเขาไปจ้างเกษตรครับ อ่าป๋าเหลาโดนแล้วครับหนึ่งผลงานนะครับผมวันนี้เอาจัดไปครับ เดี๋ยวเรามาชมกันหน่อย เดี๋ยวมาดู เอ่อเกษตรครับเกษตรเล่นน้ำครับวันนี้ โว้ว โลกแห้งเด้อ
โอ้ของแท้เนาะ
ของแท้เนาะ อยู่กับป้าแหล่ครับ งานไม่ทำลำอย่างเดียวครับวันนี้
ลำอย่างเดียว
มือดำบ่มือดำบ่
ดำ
ดำ เอ้า
ปกติ
ทอมันคือโง่ว่ะ
ตามต้นไม้เนาะ
ชนต้นไม้ <laughs> พี่น้อง ท่อท่อปล่อยข้าวครับสโลครับชนต้นไม้ครับโง่ลงขุ่งเลยว่ะ โอ้ เจ้าเฮ็ดหยังแปลกๆเนาะ เอานะ เดี๋ยวมาดูการลงเทเลอร์ครับ นิ่งไหม โอ้ เสียงดี ดูครับคุณปูครับวันนี้หัวยาว เจอกับเกษตรพัฒนานะครับ เฮ้ยเฮ้ย โตกันนะมันโตกันนะ นี่ไม่ต้องเหยียบเบรกครับเออเข้าท่าเลยลองไม้เอา เป็นผมไม่กล้าลงครับผมต้องเหยียบเบรกครับเฮ้ย โอ้ เห็นแล้วเสียวไส้ครับโอ้ อ่ะ คันนี้ก็พี่น้องเขาเยอะครับ พี่น้องเขาเยอะ งานก็ท่วมหัวเลยครับพี่น้องเขามีแต่เจ้าใหญ่ๆครับ เจ้าของรถคันนี้นี่ ถือว่า ซื้อรถมา ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าญาติเยอะครับ อ่ะรอเจ้าภาพครับตอนนี้ รอเจ้าภาพ ไปเลย ไป
ก็ได้เกี่ยวของจะผิด
ห้องไผ่
โอ้โหแล้ว
บู๊แล้ว สุกยัง เดี๋ยวไปชมงานที่อู่ปลาเรากันหน่อยครับวันนี้ ปลาเราทำอะไรบ้าง มาดูกัน ผู้ใดเป่ากล่อง แม่ง เดี๋ยวไงบ้านน้อง นี่พร้อมออกเหมือนกันครับวันนี้ อู่ปลาเราพร้อมส่งเข้าประกวดหนึ่งลำนะครับ นี่ วันนี้เราจะไปซ่อมกันที่ทุ่งนา <laughs> อ๋อนี่ คันนี้ก็ออกเหมือนกันครับคันนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ บางหาสะพานปั้นเขามาเบิ่งกันนะ หลังกันไหม ใส่ หลังทั้งทึ่งว่านั่น ทางหลังมันไหมดูมั้งมาเทียบ กวนเจ็ดสามนะแต่เก่า ไปเราเปลี่ยนปั๊มเลยครับกลัววิ่งไม่ทันเขาครับ เมื่อกี้ใส่ยี่สิบสองไปวิ่งช้าครับ
เจ็ดสามกับตัว
ฮะ
อ๋อลองพนมแม่นเลย
นี่ อ่ะ กำลังประกอบครับตอนนี้ อันนี้ก็ มีอะไรมากมายครับเสร็จมาแล้วครับช่วงลงช่วงล่างเสร็จมาแล้ว ด้านหน้าก็ใส่มวยมีดหมดแล้วครับเหลือแค่ เดี๋ยวยิงนี่หนวดกุ้งใส่ แป๊บเดียวครับเสร็จแล้วก็ใส่เบาะ ก็วิ่ง ลองได้เลยอันนี้อย่างอื่นเราทำให้หมดแล้วครับ เดี๋ยวเราปลาเหลาใส่ปั๊มก่อนครับนะ ใส่ปั๊มก็จะเทสเลยครับ เทสระบบเลย นี่สูตรไหนไม่รู้ครับ
แปดสามก็เจ็ดเจ็ด
ปลาเรา ฮะ เจ็ดเจ็ดบ่
แปดสามก็เจ็ดเจ็ด
เอาเจ็ดเจ็ดแล้วมามึงมึงนี่ ปลาเรานี่สูตรไหนไม่รู้ครับยี่สิบสามข้างหนึ่งครับยี่สิบสองข้างหนึ่ง เพราะว่าพี่น้องเอ้ยมันสิเลียนทอกันบ่นี่ แต่ว่าข้างนี้เปลี่ยนง่ายครับเปลี่ยนแป๊บเดียวแหละ นี่ให้ปลาเราลองก่อนครับ
เจ็บเล็กนะเจ็บผม
สูตรบ้านเรานี่ต้องเอาข้างขวาวิ่งอย่างเดียวครับข้างซ้ายไม่ต้องครับ ต้นเกี่ยวเขาผู้ใดว่าเขาไปทางหน้าพี่หนูพิง ลงมามีสำนันละ เส้นนี้นะนี่
มันติดบ่อยู่ไฟรถ
บ่ติด
ผู้กดที่เปลี่ยนในมาแม่ง
เอาไปเอาไปใส่เนาะ
โอเค โอเค โอ้อ่า
อ่ะ
เที่ยงอันดูเที่ยง
นี่ ก็
แต่มันก็
วันนี้เราจะออกสองคันเลยนะครับ
ว่ามันออกไปทางไหนตรงใจ
นั่นเขาไปทางหน้าพญานุพิง นี่ไหมทางหน้าสาวนะ
เออ สงสัย บุกล้าเขา
อ่ะ
ให้อาบังหาหนึ่ง
เดี๋ยวมันอันนี้
เออ เอาตัวอย่างมันก็ได้ตัวอย่างเรา
สว่างคือไปใส่กองอะไร มึงตัดแล้วบ่ คือไปใส่กองกับตัดเจ้าหูไปเฮ็ดข้างนอกเดี๋ยวตัวนี้กูเบิ่งซะไปนี่ ของผมก็เสร็จแล้วครับเตรียมออกเหมือนกันครับเปลี่ยน หม้อออยใหม่ครับคันนี้ นี่ หม้อออยเดิม รั่วข้างนิดนึงครับเดี๋ยวจะเอาไปปะไว้ครับแต่ว่าเราซื้อใหม่มาใส่เลยใส่ของไทยเจริญครับ หม้อออยไทยเจริญ อันนี้ ใส่หม้อออยเป่ากองอัจจระบี จ้อแล้วบ่ วัดก่อนเด้อให้น็อตมันตรงเบียด มันสิเบียดข้างอ่ะ เออนั่น ตัดเอาตัวนั้น งานที่อู่แล้ว เต็มเหมือนเดิมครับ ท่าจระบี คันนี้ก็น่าจะโอเคครับใส่ไฟ ใส่แต่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปเทสเหมือนกัน อันนี้ก็ออกเหมือนกันครับใส่กองอยู่เอาโอเคครับเราติดตามผลงานกันตอนต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ